อันนี้ก็เน้นกันเนาะ
ครับ บ่มีหยัง
เป็นยังไงครับคือมื้อนี้คืออันนี้คือความตั้งใจของเฮาเลยบ่มื้อนี้
แม่นครับ เพราะเรามาช่วยงานแล้วก็อยากส่งเพิ่นให้ถึงที่สุดนะครับผม เฮ็ดได้
อืม
ส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะเนาะครับ ได้บวชให้ก็ยังดีเนาะครับ
ครับ ไปบวชจูงเพิ่น
ครับผม ก็นี่แหละครับ
ทำหน้าที่อันนี้เป็นหลานเนาะ
ครับ หลานชายครับ
เป็นหลานของพ่อตู้บุญพ่อตู้หูทีหนึ่งเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ก็ทำหน้าที่หลานบวชจูงเพิ่น
ครับ ทำหน้าที่หลาน
เอ่อส่งเพิ่นครั้งสุดท้ายอ่ะ
ครับ หน้าที่ของหลานแล้วครับเฮ็ดเต็มที่ครับ
อืม อืมพ่อตู้เพิ่นมองทางฟ้ามาคือคือสิภูมิใจเนาะลูกหลานมาตุ่มมาโฮมกันหลายอ่าลูกอ่าทั้งหลานสุผู้สุคนถือว่ามามาครบเนาะ
ครับผม ครับ มาครบครับ มา
อืม
เต็มทุกบ้านนะครับ มาทั้งหนองหานทั้งหยังก็มากันเบิด
อืมทราบ
อย่างผมก็อยู่ระยองผมก็มาครับผม
อืมอยู่ร่องระยองกลับมาทราบข่าวที่ตกใจบ่แม่โทรไปหาแม่แม่บอกคนโทรโทรไปแจ้งข่าว
ก็ แม่นครับ โทรไปตีห้าเนาะครับ
อืม
ผมเฮ็ดงานอยู่พอดีผมก็ เอ้า คือมีโทรมา อั่น ส่งเสียงมาเพิ่นว่า ว่าพ่อตาเสียแล้ว ผมก็ตกใจอยู่ครับ แต่ว่าก็คือว่านะครับ อายุเพิ่นก็หลายแล้ว
อืม
เจ็บป่วยพร้อมก็ ก็ถึงเวลาเพิ่นได้พักผ่อนได้หยังไปแล้วเนาะครับ
ครับเอาสุดท้าย
ก็ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของลูกหลานแล้วครับบัดนี้
ครับสุดท้ายนี่อยากบอกพ่อตู้จังไดแหน่
ก็ โอ้ บ่มีคำบอกไปถึงนะครับ ก็ให้เดินทางปลอดภัยแล้วกันครับผม ให้พ่อตาอยู่สุขสบายใจแล้วลูกหลานโอเคทุกคน เดี๋ยวลูกหลานก็รวยทุกคนแหละครับ
ครับ อ่ะก็อวยพรให้ลูกหลานสุผู้สุคนเนาะเออก่อนที่ไปก็อวยพรให้อ่าหกโตโลด
ครับผม ครับ เอาให้รวยกันทุกคนเลยนะครับ จะได้มีเงินมาทำบุญกันต่ออีกนะครับ จะได้มาเฮ็ดบุญให้หากันอีก
ครับ อืมมาอยู่นี่นี่เมื่อคืนนี่ตั้งแต่มาร่วมงานได้นอนฝันเห็นเลาเที่ยบ่
โอ้ บ่ บ่ได้ฝันเลยครับ นอนอยู่ใต้ขาเลาเลยล่ะครับ นอนอยู่ อั่น เมื่อคืนก็นอนอยู่หลังโลงใต้ขาเลาเพิ่น
อืมแฮ่งบ่ได้ฝันเนาะแฮ่งบ่ได้ฝันเห็นเลยบ่
บ่เห็นเลยครับ
เออเลาคือสิคิดฮอดแม่ตู้หลายเนาะ
ครับ
ไปหาอยู่กับแม่ตู้แล้ว
เพิ่นไปทางสบายแล้วเนาะครับ เพิ่นก็บ่
ครับเอาอ่าซั้นก็ให้เพิ่นเดินทางปลอดภัยเนาะ
ครับผม
ครับครับอ่ะ
อยู่กับลูกกับหลาน มีลูก มีหลาน มีเหลน ก็ถือว่า
ตอนน้อยๆเจ้าเคยอยู่กับพ่อตู้อยู่บ่เคยมาพ่อตู้เคยเบิ่งเคยแยงอยู่
อยู่เดะครับ อยู่ อยู่เดะ มีช่วงหนึ่งช่วง
แม่แม่เอ่อน้าได้เคยมาฝากไว้บ่บ่ได้ไว้ให้
เคยครับ เคย เพราะว่าสมัยเป็นเด็กน้อยก็ยังมาเล่นกับพวก พวกเอื้อยเพิ่นอยู่
อืม
เป็นเด็กน้อยแล่นเล่นนำหมู่นี้อยู่ดอกว่าครับ
แต่ก่อนนี่อันน้าสมศรีเพิ่นตั้งนางสิบสองเพิ่นตั้งฉายาให้
<laughs> แม่นบ่ครับ เพราะว่าจำความได้ก็ยังมาแล่นเล่นกับ พวกมนตรี พวกวิรัต สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ
อืม
แต่สมัยเพิ่นเบิ่งบอกเบิ่งมวยพู้นล่ะว่าครับ แต่ขายของ
อืมแม่น
แต่แม่ตู้ขายของพู้นล่ะ
เออ
ว่าถือว่าตาทวดก็เป็น ถือว่าเพิ่นมีบุญหลายครับอยู่ดอกครับ
ครับ
ลูกหลานก็อยู่จนว่าลูกเต้าลูกหลาน ได้ลูกได้เมียจนมีลูกมีเหลนมีหลน
ครับ
ก็ขอให้ประตูไปดีก็ยังว่าแหละครับ สู่ภูมิภพที่
เจอเลาครั้งสุดท้ายมื้อใด
สูงขึ้นไป
ก่อนเลาเสียนี่
ครั้ง ครั้งสุดท้ายนี่ครับวังเจ้ฝนมาแล้วครับ
อ๋อ
ใช่ ได้มาเล่นกับประตูอยู่ได้มากินข้าวกินหยังอยู่ครับ
อืม
วังเจ้ฝนมา
ครั้งสุดท้ายที่เจอเพิ่น เพิ่นได้บอก อืม เณรอยู่บ่
บ่ครับมีมีแต่เพิ่นนี่ก็เพิ่นถามเสี่ยงเมียงเสี่ยงเมียงครับ ถามหลานชายนะครับ
อ๋อ
ถามเหลนเพิ่นล่ะ
เพิ่นเพิ่นตั้งเจ้าฉายาว่าเซียงเมี่ยง
<laughs> เสี่ยงเมียงครับ
อ๋อ ถือว่าเจ้าเป็นคนฉลาดที่สุดเนาะ
อยู่กับเพิ่นตอนนั้นเพิ่นก็ไปอยู่บ้านนำเนาะผมก็ก็ถือว่าเป็นเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นให้เพิ่นแล้วว่าครับช่วงผมอยู่บ้านนำ
ครับ เออ เอ้า ทราบข่าวมื้อเพิ่นเสียนี่ ผู้ใดโทรไปบอกเจ้า
ยายอ้วนครับยายอ้วนกับแม่นี่ครับ
อ๋อตกใจอยู่บ่
ตอนนั้นผมบ่นั่นตอนมีมีมีแต่เมียอยู่พอดีผมออกไปสวนอยู่สวนนะ
อืม
กลับมาก็ไปนอนสวนเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นนะครับ
ครับ
ก็รู้สึกเสียใจแล้วครับ
ครับผม อันนี้ก็เป็นความตั้งใจของเนาะ มื้อนี้ก็คือบวชส่งเพิ่น
ครับ ครับ
จูงเพิ่นนะฮะ ให้เพิ่นเดินทางเนาะ ไปเดินทางไกล
บ่ต้องห่วงทางนี้ลูกหลานก็ถือว่าต่างคนต่างมีอันนั้นแล้วล่ะครับ มีความรับผิดชอบเฮ็ดหน้าที่เจ้าของดีที่สุดแล้วล่ะ
ครับ
เอาตัวรอดได้ทุกคนแล้วล่ะครับเก่งทุกคนแล้วล่ะขอให้ตาทวดไปดีแล้วครับ
ให้ตาทวดเดินทางปลอดภัยเนาะ
ครับผม
อืม
ได้
พ่อตู้บ่
บวชจูงพ่อตู้
อ๋อ
เพิ่นเลี้ยงมาแต่น้อย เพิ่นดูแลมาแต่น้อย
เพิ่น ครับ
ก็ทดแทนบุญคุณกันไป มีหยังก็ทดแทนบุญคุณกัน
อืม ทราบข่าวตอนเพิ่นเสียตกใจบ่
โอ้ ตกใจครับ ตกใจ
ครับ
ก็ตีสามกว่ากว่าก็น้าเพิ่นส่งข้อความไปบอกว่าพ่อตู้เสีย ก็ตื่นยามมื้อเช้ามาผมก็มาเลย
อืม
มาแต่ดึกเลย
ครับ มาแต่เด็กเลย
ครับผม
มื้อนี้ก็ขอบวชเณรส่งเพิ่นครั้งสุดท้ายเนาะ
แม่นครับ
อืม ในฐานะเป็นหลานคนหนึ่ง
เป็นหลานคนหนึ่ง
ที่เพิ่นเคยดูแลมาตั้งแต่น้อยเนาะ เนาะ แล้วเพิ่นเป็นพ่อใหญ่จั่งใด เอาเว้าให้ฟังแหน่ความคุณงามความดีเพิ่นนี่ที่เราประทับใจนี่
เพิ่น โอ้ มันก็หลายเนาะ มันก็ไล่บ่เบิดอะครับ
อืม
หลายหลายไล่บ่เบิด
ครับ
ครับ หลาย ความดีนี่เว้าบ่เบิดดอก ความดีเว้าบ่เบิดดอกครับ
ครับ
หลาย
อืม อ่า มื้อนี้ก็
เพิ่นกันเพิ่นก็เป็นพ่อของแม่ เป็นพ่อตู้
อืม
ครับผม
ครับ
นั่นล่ะครับ โอเค
อืม เอา มื้อนี้ก็ขอทำหน้าที่หลาน
ครับผม
ส่งพ่อตู้ครั้งสุดท้ายเนาะ
ครับผม
อ่ะ มาเป็นลูกเขยอยู่บ้านนี่จักปีแล้ว
ประมาณสิบ สิบปีได้แล้วครับ
สิบกว่าปีเนาะ
ครับ
อืม แล้วพ่อตู้หูนี่ไปเป็นจั่งใดเลาสุขภาพร่างกายที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ สุขภาพเลาก็
แข็งแรงอยู่บ่
คล้ายๆว่า คล้ายๆว่าแข็งแรงก็ได้ครับ แบบว่าเที่ยวพาไปหาหมอประจำอะนะครับ
อืม ก็เก็บออดแอดเนาะ
ครับผม
ตามประสาผู้เฒ่า
ครับ
อืม ได้ยินข่าวว่าเลาเสียเนี่ยตกใจบ่
อ๋อ ก็ธรรมดาก็ต้อง คล้ายๆพ่อผู้หนึ่งนั่นนะครับมันก็ต้องเสียใจแหน่
อืม ครับผม
นางก้อยโทรไปบอกตีสองมื้อนั้นก็บึ่งมาเลยครับ
อ๋อ
เพราะว่าผมนอนอยู่สวนพู้น
พาน้านี่บึ่งมาเลยเนาะ
ครับ
เห็นใจเลาอยู่บ่
บ่ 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 บ่ทันเห็นใจครับ
มาบ่ทัน
ครับ มาบ่ทันครับ
อ่ะ มื้อนี้อยากบอกจั่งใดแหน่ ห่าเที่ยเลา เทิงฟ้าเลาได้ฟังได้เห็น
ครับ
ให้
ก็ให้เลาไปอยู่ดีสมสุขครับ
บ่ต้องห่วงหยังบ่
ครับผม ครับผม ครับผม
เดินทางปลอดภัย
ครับผม
บอกพ่อตู้จั่งใดแหน่ ก่อนที่เพิ่นจะเดินทางไกล
น้ำตาจะไหล ให้ตาทวดไปขึ้นสวรรค์
อืม เพิ่นไปขึ้นสวรรค์บ่ต้องห่วงลูกห่วงหลานเนาะ
แม่นไป
แล้วโตเลย
มองให้หลานไปเป็นเทวดาทั้งสวรรค์
เป็นเทวดาเบิ่ง
ไปสบายแล้วไปเบิ่งความสำเร็จลูกหลานทุกคน
อืม
แค่สบายคือเก่าเกิดชาตินี้สบายชาติหน้าก็สบายสบายกว่าเก่าโรคภัยอายุยืนคือเก่า
บ่ต้อง
ชาติหน้าได้เป็นหลานประตูอีกคือเก่า
อืม ครับ
เราต้องให้ที่ไผ่เนี่ยเขาเอารถเนี่ยเขาใกล้ ลูกหลานเนาะละมาโจมออกไปซอยกันบันผู้อ่ากำลัง อ่าแข็งแรง เออครับ ลูกหลานน้องมาใส่ของนะครับ ใจเย็นๆครับ อ่าใส่ของเขาเรียบร้อย เพราะว่าช่วงนี้รถกำลังแรงนะครับเนาะ เออเพิ่นซอยกันสักวัน อ่า ครับเออเอา อ่ามีแล้วมีแล้วรถกระบะเข้ามาแล้วลูกหลานเฮากำลังออกมาเนาะเอาซอยกันเด้อ อย่าหลาย ไปรถกระบะเฮาเด้อ เออเออใช้รถกระบะเฮา เออไล่ไปไกลๆเด้อแรงมดสีเฮาไปเฮาไล่ไปไกลๆไว้เพื่อว่าให้ไปใหญ่ไปใหญ่เฮาได้ปรุงซอยกันนะครับเนาะ เออ
เฮ็ดเฮ็ดหาของประตูนะลูก
เออ ครับ ทางวัดนี่เด้อ
ไม่อยู่อ่ะ
เออ
ของเก็บของ
เออครับ
ครับเอาพี่น้องเขาช่วยกันนะครับเด้อ เออทำอะไรต่างๆหลายอันหลายแนว รถเฮาต้องเอามาสองคันนะครับ เพราะว่า เวลาแล้ว
โอ้ ความแล้ว
งานศพของพ่อบุญเทพขามหรือว่าสรีระสังขารเนาะครับ ได้มีงาน
อ่ะซอยกันเก็บของครับพี่น้อง
เออได้มาในวัดของคุณวัด
เตรียมไปวัดไปว่า
ของเฮาบ้านโพนทองเนาะครับ เอออ่าเสร็จสิ้นมื้อนี้
โอ้ ว่ามันผู้ใดเว้ย
ครับสวัสดีครับผม
เออ
อ่าสบายดีบ่ครับผม
โอ้แต่ว่ามันผู้ใดว่าซั่นว่าเออดีดีดีแล้ว
เรียบร้อยนะครับเนาะ เอาพี่น้องเฮาช่วยกันเด้อ
ครับผม
เสียมเพิ่งทำเราให้หมดไปเสียม
เอา ยกยกแล้วเป็นหยัง สองยกยกเลยเอา โอ้หนักอยู่ดิ แข็งแรงกับผู้แข็งแรงเด้อเอาหนึ่งสอง รถเข้ามา มันโยกมันโยกขึ้นบ่ได้ เอาช่วยกันช่วยกันพี่น้อง
เออครับซอยกันเด้อลูกหลานเฮามาซอยเด้อ ซอยกันเด้อลูกหลานเฮา มาซอยกัน เออซอยกันครับซอยกันขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ เออซอยกันหลายๆระมัดระวัง ครับเออระมัดระวังเด้อ เออ ที่ของเฮาไปแล้ว ออกไปก่อนก็ได้ เอาลูกหลานเราซอยกันเด้อ ได้บุญกุศลหลายเลยสุดยอดอัศจรรย์เลย
ต้องเอาปืนยิงนะกระโพกก็มี โอ้กระโพกไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
หมดแล้วปะ
เออเอาครับซอยกันเด้อครับเด้อซอยกันอะไร เออครับ
นะโมตัสสะภะคะวะ เหตุปัจจโย
โอ้ยฝนมาอยู่นี่ฝน
ทิเหตุเหตุ สัมปยุตตกานังธัมมานังสังสมุทฐานานันจะรูปานัง เหตุปัจจเยนะปัจจโย ติ อารัมมณปัจจโย ติรูปายตนังจักขุวิญญาณธาตุยาตัง สัมปยุตตกานังจาธัมมานังอารัมมณปัจจเย นะปัจจโย สัทธายตนังโสต วิญญาณธาตุยาตัง สัมปยุตตกานังจาธัมมานังอารัมมณปัจจเย นะปัจจโย คันธายตนัง อานวิญญาณธาตุยาตัง